อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็ก็อย่างที่เคยให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น กองนม แยกร่าง จับ <laughs> กองนมแยกร่าง แต่ตัวนี้อาจารย์เวลาตัดเนี่ยอาจารย์ตัดสุดสุดเลยเวลาดึงเราก็จะสามารถดึงออกได้ครับจับ ดึงตรงเลยดึงตรงตึ๊ก กล่องสุดท้ายเนี่ยพยายามบีบนิดนึงพยายามบีบนิด ตัวนี้เด็กต่างจังหวัดไปเล่นได้เลยลองไปตัดเล่นดู ครับตัดเล่นดูถ้ามองเผินๆเนี่ย นะครับมองเผินๆ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับมองเผินๆฝากไว้นิดนึงนะครับฝากไว้นิดนึงคนที่ชอบ เกี่ยวกับเรื่องมายากล ก็ฝึก พยายามหามาแก้วนมรสนมเพิ่มเลยครับ เป็นแก้วสองชั้น ไพ่ไบซิเคิล สามร้อยบาทครับของอาจารย์นะครับ อ๋อตอนนี้อาจารย์อยู่โลตัสนะครับแฟนภรรยาเขาทาน ขอยเนี่ยแมคโดนัลล์โลตัสพระรามสี่ ขอซอกซอสซอส <laughs> ออกมา แก้วนมรสนมเพิ่มนี่ก็ อ่าอะไรอ่ะมีแก้วสองชั้นนะครับ มีแก้วสองชั้น ต้องไปดูครับไปที่ไลน์เดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปไปให้ดู <coughs> คือเวลาสอนนี่จำไว้นิดนึงนะครับอาจารย์คงไม่ได้สอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าเกิดสอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยว โดน โดน คนเขาก็รู้กันหมดจริงไหมล่ะครับสอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสอนแบบไม่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาพอรู้ นะครับแล้วเราก็ไปพิจารณา คิดว่าน่าจะดีกว่า นะครับ เพราะว่าถ้าหากสอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าคนรู้กันเยอะๆมันไม่สนุกหรอกครับมันไม่สนุก นะครับ อาจารย์สอนทำ ที่ควงหน่อยที่ควงหน่อยอ๋อนี่ใช้ ใช้อะไรก็ได้ แต่อาจารย์ใช้ท่อ เป็นท่อแล้วก็ควงหัดควงเล่นๆสนุกสนาน นะครับเวลาควงนี่ ต้องฝึกแต่เวลาควงมือเดียวไม่ได้แล้วก็เอาใช้สองมือ นะครับนิ้วไฟแพงครับถ้าตัวชาร์จนี่พันกว่าบาทเลยนะครับ แบบชาร์จได้แต่มันมีปัญหาถ้ามันไม่เล่น ถ้านานๆเล่นที่นี่เสร็จเลย เจ๊ง ก็เลยแม่นั่น แก้วน้ำรสนี่รู้สึกเคลียร์กันไปแล้วนี่ครับตอนนี้กระป๋องคืนชีพนี่ กระป๋องโค้กคืนชีพนี่เดี๋ยวต้องพิจารณาก่อนว่ามันจะสอนยังไงเพราะว่าตัวนี้ ถ้าเกิดสอนจงแจ้งไปมันก็ไม่ดีถ้าคนรู้กันเยอะๆเดี๋ยวโดนด่าอีก จะหาวิธีว่าใครที่ต้องการทราบจริงๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสอนให้ไพ่บินห้าสิบบาทเอ้ยแต่ถ้าไปจตุจักรสอนฟรีนะครับไพ่บินนะ ฟรี ฟรี ไพ่บินนะครับ กระป๋องลอยกระป๋องลอยก็หมายล่องหนอันเดียวกันไพ่บินนะครับ กระป๋องลอยไพ่บินอันเดียวกัน นะครับ อ่าอยากทำมายากลโอริโอเองครับอ๋อต้องพวงกุญแจเขาก่อนนะมา ยังอยู่อ่ะพวงกุญแจที่วันวันนั้นนะพวงกุญแจมาให้ดูอ่ะ ไม่รู้ยังอยู่อ่ะ พวงกุญแจโอริโออ่ะ มันต้องมีพวงกุญแจโอริโอก่อนครับ ถ้าไม่มีทำบ่ได้ ต้องมีพวงกุญแจโอริโอ พอมีพวงกุญแจโอริโอก็ทำได้ เพราะมันมันมันหล่อถ้าไปจ้างก็หล่อแพง โอริโอพวงกุญแจโอริโอนี่คุณซื้อแค่ สิบกว่าบาทเองตลาดนัด นะครับมันอาจารย์ไปเจอก็เลยโอ้เซฟโก ไม่ต้องไปจ้างก็ทำแพงเพราะว่าเวลาจ้างทำเนี่ย มันต้องทำหลายตัวได้รับทำหลายอัน เวลาจ้างทำนี่ไม่ไหวต้องทำเยอะ จริงๆมายากลมีเยอะนะครับมายากล ที่จะออกมานี่มีเยอะ เพียงแต่ว่าหนูๆเขาจะบอกเธอหรือเปล่าแค่นั้นน่ะ บางคนก็งกแต่เงินอย่างเดียว ไม่ค่อยบอกฟรีหรอก ต้องให้เงินแล้วบางอย่างนี่โอ้ยสมัยอาจารย์เด็กๆไปโอ้ยแพง แพงมากๆ นะแพงจริงๆอ๋ออยากเจอก็ตลาดนัดจตุจักรนะครับ มาได้เลยเสาร์อาทิตย์ นะครับเสาร์อาทิตย์มาได้เลย มาลองดูมายากลแบบใกล้ๆหน่อยสินะครับมีหลายอย่างที่จะโชว์ได้นะครับ หลายอย่างที่จะโชว์ได้ อาจารย์อยู่ไหนของจตุจักรโครงการสิบห้าครับถนนคนเดิน จริงๆเอาโทรศัพท์ไปหรือ บอกก่อนเลยว่าเอาลักษณะที่ว่า ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้พวกตรวจการจะรู้จักอาจารย์นะครับพวกเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวว่าจะไปพานำเที่ยวหน่อยเอารายการเนี่ย พาเดินนำเที่ยวว่าอยากชอบอะไรมันมีแผงแผงมันมีเยอะมาก นะครับแผงมันมีต้องหู เก้าพันแผงจตุจักรนะ รองเท้ามือหนึ่งมีสองมีหมดเยอะมากตอนนี้มีคนเข้ามาดูก็สี่สิบกว่าคนแล้วนะครับ ก็ฝากครับ ใครอยากได้โอริโอที่สามารถมากรุงเทพได้หรือมาตลาดนัดจตุจักรได้วันเสาร์อาทิตย์ ช่วยบอก นะครับบอกต่อ <coughs> ขายแต่มายากลใช่ไหมครับไม่ใช่ครับขายปืนฉีดน้ำด้วย มายากลตอนนี้เป็นตัวรองแล้ว คนมันอยากดูมันไม่ค่อยชอบซื้อแล้วแล้วแล้วมันแพงมายากลนี่แพงมากแพงแบบโอ้โห หูชิงนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ไหว แต่พวกที่ขายของถูกๆเธอก็ต้องระวัง บางทีอ่ะมันมันมันขายต่ำกว่าทุนมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างอาจารย์มาแจกก็มีปัญหามันขายไม่ออกก็มาแจกเด็กๆดีกว่า สนุกสนานไปนะครับอย่าไปซีเรียส บางอย่างขายออกบางอย่างขายไม่ออกมันเป็นของธรรมดาครับ อาจารย์ เพิ่มทีละพันอะไรก็ไม่เข้าใจ เพิ่มทีละพันคืออะไร <coughs> อ๋อตอนนี้ เรทเรทแรง เพราะว่าตอนนี้ อะไร subscribe ติดตามก็เยอะเออเพราะว่าคนเขาก็อยากได้ อยากจะรู้มายากลกันนะนะครับแล้วก็อยากได้ของฟรีอีกต่างหาก อ๋อกินข้าวแล้วครับ กินข้าวแล้ว เสก หม้อเสกนกมีไหมมีครับแพงพันกว่าบาท เดี๋ยวนี้จะเหลืออีกหม้อสองหม้อมั้งมันมันพอมันราคาแพงมันไม่มีคนซื้อไม่รู้เขาจะซื้อไปทำอะไร นะครับ ตอนนี้รอแฟนอยู่ในรถขี้เกียจลงก็เลยมาคุยกับพวกเธอก่อน นะครับตอนนี้เหลือสามสิบเก้าคน <coughs> อยากถามเรื่องอะไรถามครับ ตอบได้ เออ พลิกเหรียญบนฝ่ามือ มายากลที่แพงที่สุด ของของครูก็ เอาทำเองเวลาทำพลิกเหรียญบนฝ่ามือก็ใช้ลำโพงนะ แม่เหล็กลำโพงเห็นไหมอันนั้นน่ะแล้วลองมาใต้อยู่ใต้มืออันนั้นก็พลิกเหรียญได้ เหรียญที่พลิกนี่ควรจะเป็นเหรียญพวก เหรียญบาทรุ่นใหม่นะครับ เหรียญบาทรุ่นใหม่นะครับ แก้วนมลดนมเพิ่มของอาจารย์ขายอยู่สองร้อย สองร้อยแต่ถ้าเธอทำแก้วข้างในเป็นก็สบาย โอริโอนี่หนึ่งร้อยครับค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยครับ แต่ถ้ามาจะรู้จัก ไม่ต้องไม่ต้องซื้อให้ฟรีครับ <laughs> เพราะจะแจกโอริโออยู่แล้วให้ฟรีไม่ให้ฟรีเปล่าไอ้นั่นน่ะ นิ้วไฟสี่ร้อยครับ <coughs> ให้ฟรีไม่ได้ให้เปล่านะครับสอนไพ่บินด้วยครับ แต่ไพ่บินไม่ได้ให้สอนเฉยๆนะครับเสกไม้เท้าร้อยหนึ่งครับ ได้ครับแต่ต้องไปสั่งในไลน์จะสั่งซื้อใช่ไหมสั่งในไลน์ครับ อายุเท่าไหร่ก็บอกแล้วหกสิบสองเดี๋ยวซื้อไปแล้วงวดนี้นำออกหกสองอาจารย์ได้สี่ใบ ซื้อไว้สี่ใบ หกสิบสอง ก็ลองปกติไม่ค่อยได้เล่นหรอกหวย เบื่อ ตอนนี้อายุเยอะๆนี่ก็มาทำให้พวกเนี้ย กล่องนมแยกร่าง ก็เท่ไปอย่างหนึ่งนะครับเท่ไปอย่างหนึ่งเวลาที่ทำมาว่ามันจะเนียนแค่ไหนมันจะปิดบังได้แค่ไหนขยับจับ ก็ดูแล้วเราก็แยกร่างให้เขาเห็นจึ๊บ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากไม่ได้ยากนะครับ นะครับ ดีดนิ้วเปลี่ยนไพ่ ไม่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 ค่อยถนัด เหรียญอะไรนะ เต๋าทายใจนี่ไม่เคยเล่นเลย เปลี่ยนหน้าไพ่ก็ไม่ได้ยากนี่ลูดขึ้นลูดลงนั่นเองออกมานี่เปลี่ยนหน้าไพ่ไม่ได้ยาก อ๋อพวกเหรียญเข้าตาไอ้พวกไอ้ไอ้มันเล่น ก้นห่วงเหล็กเคยมีนะอาจารย์ขายชุดละสี่ร้อยหรือสามร้อยเนี่ยประมาณสี่สามสี่ร้อยที่มีสี่อันแล้วก็มีเจาะรูใช่ไหม นิ้วไฟ ยางทะลุนิ้วเออยางทะลุนิ้วน่าเล่น ยางทะลุนิ้ว จับอย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นอย่างนี้แล้วก็จับเนี่ยอย่างเงี้ยทะลุนิ้ว จึ๊กทะลุนิ้วยางทะลุนิ้วน่าเล่น จับขึ้นมาอย่างนี้เกี่ยวขึ้น ล็อก พอล็อกแล้วมันอย่างนี้แล้วก็ขึ้น ตรงนี้น่าเล่น แต่ตอนนี้สอนสอนอยู่นั้นเยอะแล้วนี่ ตอนนี้คนเข้ามาดูก็สี่สิบสี่คนนะครับ สี่สิบสี่คนใครจะถามอะไรถามได้เลยนะครับตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ลำบากหน่อยนิ้วขาดหน่อยอ๋อเนี่ยสอนก็ซ่ากันตอนหนึ่ง สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ทำช้าๆทำไปเรื่อยๆทำเยอะๆแก้วนมรสนมเพิ่มไปถามในไลน์ครับมีรูปเดี๋ยวจะสั่งส่งรูปไปให้ไปถามในไลน์เลยแก้วนมรสนมเพิ่ม มันมีแก้วสองชั้น ชั้นในอ่ะปิดสนิททั้งบนล่าง ทำให้เป็นสุญญากาศได้ได้ แล้วก็ ของเสร็จยังครับของอะไรครับที่เสร็จยัง ไพ่บินไพ่บินขายอยู่ห้าสิบบาทครับมี อ๋อไม่มีเมนู มายากลไปดูจากในคลิปชอบไหนก็บอกแล้วกัน ไพ่ อ๋อตอนนี้มาดูห้าสิบเอ็ดคนละโอ้เยอะขึ้นเลย <laughs> ก็ถามนะครับต้องถามเธอไม่ถามแล้วครูก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ อาจารย์อยู่ไหนอ๋อตอนนี้อยู่พระรามสี่ กลกลางวันกลางคืนครับ กลกลางวันกลางคืนหมายความว่ายังไงครับ อาจารย์เรียนมายากลจากไหนจาก YouTube ครับไม่ไม่มีอาจารย์อาจารย์ทำไพ่ ไพ่อะไรไพ่หายอะไรเนี่ย จาก YouTube ก็เรียนจาก YouTube จริงๆอาจารย์ขอไลน์หน่อยครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก สอง หก เจ็ด สอง โอริโอขายหนึ่งร้อยบาทครับ อ๋อตัวควงไม้ครับตัวควงไม้ ฝึก หม้อแสงน้อยอาจารย์ขายอยู่ หนึ่งพัน บาทครับกับห้าร้อยบาทหม้อเล็กก็ห้าร้อยหม้อใหญ่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน รู้สึกจะหมดไปแล้วมั้ง ออกมาโอ้ยแต่ไม่คิดว่าไม่สั่งมาแล้วฝ่าจะขายได้โอ้ยนาน ขายยาก ขายยาก อ๋อไอ้นพดลก็ยังอยู่นะแต่มันโตละมันต้องส่งต้องสอบมันไม่ค่อยเล่นเล่นละ พวกนพดลพวกไอ้เอาไอ้ไอ้แว่นนะไอ้ไอ้ไอ้ก็เก่งไอ้นพดลก็เก่ง พวกกลไพ่อะเก่ง เก่งไม่รู้มันดูคลิปนี้ป่ะ ก็มาแต่มีเบอร์มันบางทีก็โทรบางทีบางทีใครจะสอนอยากเล่นไอ้ไพ่ อะไรป๊อกแปดป๊อกเก้านี่มันแจกแจกเก่งไอ้นี่มัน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 ทำไพ่เก่ง นะครับ อ่าไพ่ พลาสติกราคาเท่าไหร่ไพ่พลาสติกนี่มาเล่นมายากลยากนะครับ พวกตองห้าเป็นพวกไพ่พลาสติกที่เขาเล่นกันนะ เขาไม่มาเล่นมายากลกันแล้วครับ ก็ทานเข้าไปแล้วครับ <coughs> อาจารย์มีลูกไม่มีสิครับ สี่คนทั้งหมดสี่คน มีสองรุ่น โตไปแล้วสองรุ่นอีกสองรุ่นก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แจกครับโอดิโอตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์ไปขอที่ลาได้เขียนชื่อเขียน ให้โทรศัพท์ มีสองคนยังโทรหาใครไม่ได้ไม่ติดไม่ติดก็อด <laughs> ไม่ได้ยาก เพราะว่าเวลาเธอเอา มาฟรีที่สวนเนี่ยครูจะเอาโทรศัพท์ที่ลาและครูจะโทรหา มันจะได้ไม่ผิดคนต้องเอาโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ <coughs> เล่นมากี่ปีแล้วก็ไม่กี่ปีหรอก แต่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆชอบมาตั้งแต่อายุสิบขวบก็ชอบมาห้าสิบกว่าปีแล้วเพราะตอนนี้หกสิบสองแล้ว นะครับไพ่จิ๊กจักราคาเท่าไหร่ของอาจารย์ขายหนึ่งร้อยค่าส่งค่าส่งอีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยครับ กลไพ่ เป็นกล่องไม่ขีดอ๋อไม่เห็นมันเลย <coughs> มันพับ มีแต่ไม่ได้ขายตรงนี้เมื่อก่อนขายอยู่ร้อยหนึ่ง ตอนนี้เก็บเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บไว้เป็นที่ระลึกแค่นั้นเอง มายากลเสกนกมีไหมครับไม่มีครับ ไม่เคยเล่นส่วนใหญ่จะเสกเป็นนกยางมากกว่า อันนี้อะไรไม่รู้เรื่องเลย อ๋อร้านครูที่จตุจักรเลยครับ โครงการสิบห้าถนนคนเดินถ้าถ้าเธอไปไม่ถูกเนี่ย มันมีคลิปที่อาจารย์พาที่นั่งแท็กซี่พาไปถึงร้านเลยเข้าประตูประตูหนึ่ง แต่พอเธอเข้าไปถามพวกตรวจการว่านักมายากลอยู่ตรงไหน นะครับมันน่าน่าจะหาไม่ยาก อาจารย์ทำอาชีพอะไรอย่างนี้ไม่ทำแล้วเบื่อขายขายยี่สิบบาท ขายดีกว่าของมายากลอีก อยู่ทุกอย่างยี่สิบบาทอะไรอ่ะ น้ำยาล้างจานสิบบาท ก็ขายได้ไปเรื่อยๆ นะครับ ไพ่พลาสติกกี่บาท ไพ่พลาสติกนี่ไม่ไม่มีขายครูไม่มีครูมีแต่ไบซิเคิลอย่างเดียวครับ หรือเป็นไพ่จิ๊กจักก็เป็นกระดาษหมดอะ ไพ่เปลี่ยนสีก็เป็นกระดาษไพ่ทายใจก็เป็นกระดาษ ครับเป็นกระดาษ ถ้าถามมาครับ แต่ผมไปจากไม่เจออาจารย์เลยเอาโทรศัพท์อาจารย์มีเนี่ยก็โทรถามเลย ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าสองเจ็ดสี่สามอาจารย์ได้อาจารย์จะได้นำเจอป้ายโครงการสิบห้ามาหลายแล้วเจอถนนคนเดินเจอไอ้ตึกที่สร้างสร้างยังไม่เสร็จอ่ะอาจารย์ ตั้งอยู่ตรงหน้าตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ตรงข้ามป้ายโครงการสิบห้าเลย แต่อย่าเข้าไปตรงในหอนาฬิกานะครับอยู่ตรงถนนที่มีรถสีเส้นสีเหลืองๆขีด ตรงที่อาจารย์แสดงโชว์ที่ลงคลิปบ่อยๆอ่ะ อาจารย์เหล้าสูบยาไหมครับ กินเหล้าสูบยาไหมครับ เมื่อก่อนเคยครับสูบบุหรี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เลิกหมดแล้วเหล้าเลิกเดี๋ยวนี้ก็ไม่เอาแล้วเบื่อ สอนถอดแว่นหน่อยไม่เอาสอนถอดแว่นในอันตราย มันได้ไม่สอนเนี่ยเขาขอไปถอดแว่นในหลวงอาจารย์จะโดนด่าแทนเนี่ยไม่เอาหรอก อันนั้นเสือกโพสเข้าไปใน YouTube อีก ไม่คุ้มไม่คุ้มคนถอดแว่นนี่ ถอดแว่นแบงค์ เด็กมันก็คือเด็ก แต่เวลาทำขึ้นมาแล้วลำบาก กลกุหลาบ หมดแรงกี่บาทอ๋อ กุหลาบหมดแรง ใช้ยางเหี่ยวไม่ไม่มีตอนนั้นไม่ได้ทำขายทำโชว์เฉยๆจะเป็นกลกุหลาบก็ดอกละสิบบาท <coughs> ใช้หนังยางใช้ดึง ถ้าจะให้เหี่ยวก็น้ำหนังยางสองอันอันนั้นครูทำสนุกสนาน วันแห่งความรัก อาจารย์อยู่ไหนครับ อ๋ออาจารย์ก็ตอนนี้อยู่โลตัสพระรามสี่นี่รอแฟนอยู่ตรงที่จอดรถ ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วก็รอแฟนๆถอดแว่นให้ดูหน่อยทำไมล่ะจะหล่อเลยเนี่ย พอใช้ได้ไหม แต่ตอนนี้หัวเริ่มล้าแล้วนะ แต่ถอดแว่นแล้วคุณจะมองไม่เห็นนี่ต้องสี่ร้อย ต้องใส่แว่นถึงจะมองเห็น ต้องใส่แว่นถึงจะมองเห็นถอดแว่นมองไม่ค่อยเห็น ครับ ก็ตอนนี้คนเข้ามาดูก็ประมาณสี่สิบสามคน น้ำในขวด หยุดน้ำในขวดหน่อย อ๋อไอ้ขวดที่เทแล้วไม่หกใช่ไหมมันจะมีฝาจุกเป็นพลาสติกอยู่แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันใส่ฝาจุกนั้นก็จะเจาะรู โอ้ไม่ชอบแล้วแก่แล้ว อ๋อเข้าไปดูในคลิปสิครับในคลิปน่าจะมีสอนเยอะ สมัยเรียนสมัยเป็นอาจารย์เลยครับสอนวิชาทำโมเดล บ้านทรงไทย ตำแหน่งของอาจารย์หัวหน้าแผนกเทคนิคสถาปัตย์ แล้วก็อยู่โรงเรียนเกษมโปลีเทคนิค พระโขนง คลองตันอยู่แถวๆพระโขนง ซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ตรงเข้าไปเลยอยู่ทางซ้ายมือ ก่อนถึงสะพานคลองตัน แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครูอยู่ตั้งแต่รุ่นแรกๆ เดี๋ยวนี้ไม่เอาละเบื่อ ออกมาก็สนุกสนานไปวันๆดีกว่าไม่ได้ จีรังหาอะไรสนุกหาอะไรที่แบบ เหนือมนุษย์ แล้วมาทำ นะครับ อ๋อแม่ไม่พาไปก็รอให้แม่พาไปก่อนเดี๋ยวปิดเทอมก็ได้ ไม่เห็นตั้งหน้านะเออแต่มาหาให้ให้ให้ของนะเว้ยที่ระลึกติดไม้ติดมือ มีนิ้วไฟอ๋อตอนนี้เหลืออยู่คู่หนึ่งมั้งสี่ร้อยบาท ถ้าจะสั่งก็น่าจะมีนะเดี๋ยวต้องไปหา เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทุนทุนของอะไรไว้ นิ้วขาดไงชอบคุณนี่ รู้จักปีเตอร์ยีไหม ก็รู้จักในเน็ตนั่นแหละแต่ไม่เคยคุยแต่เคยคุยกับแฟนแกนะ วันนั้นคุยจะโทรไปขอโทษแกหน่อยที่เอา ผลงานแกแล้วมาแจกเด็ก นะครับเราก็ไม่รู้ เลยเลยเสร็จเลยโดนด่าโดนว่าจริงๆไม่ใช่ผลงานอาจารย์หรอก ส่วนงานงานวันนี้ก็ก๊อปปี้นะออกมา แต่คุยไปคุยมารู้สึก ปีเตอร์ยีนี่เป็นญาติกับเฮียเปียวอีก เป็นพี่หรือน้องก็ไม่รู้ แล้วเผอิญผลงานที่แกบอกของแกเนี่ยจริงๆเป็นของเฮียเปียว ก็รู้จักกันแต่ก็ไม่ก็ผ่านไปแล้วก็สั่งมันเนี่ย ไปหา สติจับ สำลีระเบิด ถุงหนึ่งอาจารย์ขายอยู่สามร้อยบาทครับ ที่เป็นระเบิดไฟใช่ไหมถึงมีระเบิดแต่บางคนก็เรียกสำลีแฟตนะครับ แจกไม่เป็นไรแฟนคลับไม่ต้องกลัว โกนประหลัดขิกอ๋อก็พลิกเหรียญมันฝ่ามือไงครับแม่เหล็ก แรงสูงตัวนั้นใช้แม่เหล็กแรงสูงเล่นนะครับ ออกมา สอบถามได้ <coughs> สอบถามได้แล้วก็ ฝากนิดนึง เล่นอะไรก็แล้วแต่ อย่าท้อ ไอ้ตัวนี้ถ้าไม่มีก็ไปพวกไอ้ไอ้ดอกผลไม้เนี่ยไปหาไอ้ตัวตรงๆอย่างเงี้ย กล้าแล้วลองมามาควงดูก็ได้หรือท่อในสลอนก็ได้ แล้วต้องฝึกตัวเองนะครับฝึกหรือจะเป็นพวกไม้ไผ่อะเคยเห็นไม้ไผ่ไหม กิ่งกิ่งไม้ไผ่อย่างเงี้ยหาตัวตรงๆหาด้านตรงๆกิ่งไม้ไผ่แล้วก็มาควงก็ได้ อะไรก็ได้ที่พอควงได้ก็ไม่มีปัญหาจับ แล้วก็ควง ควงบ่อยๆเพื่ออะไร กัดเหรียญอาจารย์ยังขายไหมขายสิครับ ขายอยู่สองร้อยบาท ถ้าส่งเลยครับสำคัญว่าซื้อกี่เหรียญ ถ้าซื้อน้อยเหรียญก็ส่งที่ร้อยบาทสักห้าเหรียญ ก็ร้อยบาท แต่ถ้าซื้อเยอะๆจะลงมาได้อีก รวมราคาส่ง ราคาส่งมันอยู่ร้อยหนึ่งอยู่แล้วครับสินค้าจะซื้ออะไรก็แล้วไป อาจารย์ <coughs> สิบสามเล่นสำลีระเบิดได้ไหมอายุสิบสามเหรอ ใจถึงหรือเปล่าล่ะ เด็กๆครูก็เคยให้เล่น มันพองนะบางทีวางที่มือ ออกมามันอันตรายอ่ะ สิบสามก็อยู่ปไหนล่ะอยู่มหนึ่งได้ละมั้งสิบสาม มันน่าจะเล่นได้นะ อาจารย์เคยตีเด็กไหมโอ้โห ดูอาจารย์คนนี้ดุตีเจ็บ โอ้สิบเก้านี่สบายแล้ว สิบเก้านี่เล่นนั่นเลยอ๋อกินดาบ กินดาบอยู่ที่พันหนึ่ง ดาบมันม้วนได้ม้วนอยู่ในปาก มันไม่ได้ อะไรมากมายหรือมันหดได้ ไพ่บินห้าสิบบาท แต่มาจะรู้จักสอนให้นะครับ สอนให้ฟรี ไพ่บินนะ ออกมา ก็ผมไปหาอาจารย์พักที่บ้านป้าที่ โรงพยาบาลบางยี่เรือ อาจารย์มีเมียครับไม่มีแฟน <laughs> เมียมีแล้วมีลูกแล้วแก่แล้ว แต่ยังสนุกขอไลน์หน่อยครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก สอง หก เจ็ด สอง ไพ่บินราคาห้าสิบบาทต่อแผ่นครับและต่อเส้น มันจะมีหมายล่องหนพันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบ็คแถมให้ แพงครับตัวนี้เพราะมันดึงยาก แต่ถ้าใครอยากดึงเองไม่อยากเสียเงินลองไปดึงกับยายถุงเท้าเอาถุงเท้าดำแล้วลองดึงดู มันมีคลิปฝรั่งสอนอยู่สอนยังไงเราก็ดึงลำบากมันเราดึงได้เราอะดึงไม่ได้เราเราดึงไม่ได้มันดึงยากครับ มันดึงยาก ถ้าดึงไม่ยากก็สบายแต่นี่พอมันดึงยากนี่เราเราคุยลำบากเลยคุยลำบาก นะครับ ก็ถามมาครับอยากรู้มายากลอะไรถามมาเลยลูกมันไม่มีปัญหาก็จะตอบได้ก็จะตอบให้เลย แต่ก็ต้องนึกภาพเอานะครับเพราะอาจารย์ไม่มีอะไรให้ดูถ้าดูเข้าไปแล้วเดี๋ยวลำบาก นิ้วไฟ เห็น กินถ่ายอะไรเนี่ยเห็นกินถ่ายคิดว่า อะไรกินถ่ายไม่ว่าอ๋ออาจารย์กินข้าวเหรอ <laughs> สี ขันทานทานนี่คืออะไรครับ อ๋อรอยบวมไอ้รอยรอยตัวมันกล่องอันนั้นใช้กระจก มีกระจกอยู่ตรงกลาง แต่ตัวได้ขายไปแล้วสองพันอาจารย์เป็นกล่องไม้ นะครับก็ขายไปแล้วกระเป๋าไฟก็อยู่ที่หกร้อยบาทส่งอีกหนึ่งร้อยก็เป็นเจ็ดร้อย เป็นพลาสติกครับโอริโอถูกต้องครับ กุญแจพลังจิต แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอสองร้อยบาทครับ อาจารย์รับไลน์เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปดูไลน์เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเข้าไปดูไลน์ เดี๋ยวรอให้ครบครึ่งชั่วโมงก่อน ตอนนี้หกสิบสองซื้อหวยแล้วครับใจเย็น ตอนนี้ซื้อหวยแล้วหกสองซื้อมาสี่ใบถ้าถูกก็ระเบิด กัดเหรียญสองร้อยครับค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยบาท ส่งแล้วสามวันทำการได้ครับเร็วที่สุดก็สองวันทำการ โอนผ่านธนาคารกรุงไทยไปไปดูที่ไลน์หรือโอนผ่าน True Money Wallet Wallet True Money นะครับ ถ้าโอนผ่าน Wallet นี่มันไม่ต้องเสียค่าบริการ ก็พอเป็นครับคุณไพ่แต่ไม่ใช่ชอบเท่าไหร่ นะครับ โอริโอเลยครับก็หนึ่งร้อยบาท นะครับ ตอบไลน์เดี๋ยวต้องตอบทีหลังครับ เดี๋ยวคงจะเข้าไปตอบได้ หนังสือไฟที่อาจารย์โชว์ทุกวันที่จันจักรเป็นหนังสือไฟอยู่แล้วครับ <coughs> ไม่ใช่กระเป๋าไฟ ท่านถูกแฮ็กโดยสามศูนย์สามคืออะไรครับไม่เข้าใจ วุ้ยเลเซอร์อย่าอย่าเล่น เลเซอร์เล่นแล้วสายตาเสียครับเคยเล่นแล้วไอ้สีไอ้สีชมพูไอ้สีฟ้านั่นใช่ไหม โอ้โหยิงไอ้ตัวนั้นน่ากลัว ยิงสำลีระเบิดนี่มันระเบิดเลยตัวนั้นโอ้โหแต่ตัวสำลีต้องต้องจุดดำนิดนึงนะครับเพื่อให้มันดูดแสง ไพ่หนึ่งสำรับก็สามร้อยครับ อ๋อตอนนี้อยู่โลตัสพระรามสี่กำลังใกล้จะกลับบ้าน นะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีก็จะยุติการถ่ายทอดสด นะครับคุยเรื่องมายากล คุยเรื่องมายากลแล้วครับคุยมาเลยอะไรนะ